สุดท้ายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสิ่งที่ คุณคิดเอาไว้ ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือเปล่าสำหรับ ดวงของเกเรต เซาเกตที่มันอาจจะพุ่งขีดสุด ฟอร์มแย่ๆแล้วก็อาจจะสามารถ
อืม
คว้าแชมป์ได้อาจจะเป็น story แบบโอ้โหที่แบบถูกพูดถึงไปตลอดกาลแต่สุดท้ายครับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าฟุตบอลยูโรซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่ของจริงครับมันก็จะคว้าแชมป์ยากมากๆแล้วสเปนก็สอนให้รู้ว่าระบบกูสุดขนาดไหนดีขนาดไหนแล้วก็สามารถชนะอังกฤษไป2-1ในช่วงท้ายเกม คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาในรอบชิง
อืม ก็สเปนเหนือกว่าทุกกระบวนท่าเลยนะครับมี เขาเรียกว่าไงมีลูกล่อลูกชนเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตรงนี้อังกฤษปิด นะครับก็ หาทางอื่นมุดไปหาทางอื่นมุดออกไปโรดรี้โดนปิดก็เอาฟาเบียน รุยซ์ นะครับมารับบอลแทน นะครับถ้าสมมุติว่าตรงกลางมันถูกปิดพื้นที่ก็พยายามจ่ายบอล direct ขึ้นไปข้างหน้าให้โมราต้าลงมาเก็บบอล ถ้าสมมุติตรงกลางมันไปต่อไม่ได้ก็ใช้วิธีออกด้านข้างคือมันมีวิธีมีมิติมากมายที่สเปนจะหาวิธีในการโจมตีอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะในครึ่งแรกที่เอาตรงๆที่อังกฤษเนี่ยยัง สกอร์ไม่ตามหลัง ยังสกอร์ 0-0 ได้เนี่ยนะครับเอาตรงๆมันเป็นเพราะว่าอังกฤษก็พยายามตั้งรับต่ำต่ำมากๆแล้วก็พยายามปิดทุกพื้นที่แล้วสเปนเองก็ใช้คำว่าแท็กติกของพวกเขาเนี่ย อาจจะขึ้นเกมเหนื่อยหน่อย พาบอลไปถึงแดนสุดท้ายเหนื่อยหน่อย
อืม
แต่ key สำคัญของครึ่งหลังที่มันเปลี่ยนเกมก็คืออาการบาดเจ็บของโรดรี้ซึ่งเราไม่ได้บอกว่าโรดรี้ไม่ดีนะ
อืม
แต่พอมันมีการเปลี่ยนโรดรี้ออกแล้วก็เปลี่ยนเอามาร์ตินซูบิเมนดี้ลงมาแล้วสเปนใช้มิดฟิลด์ตัวต่ำ2คนก็คือเอาซูบิเมนดี้มาจับคู่เล่นกับฟาเบียน รุยสสวัสดีคุณเบนฮะ สวัสดีครับนะฮะ
ครับ
พอมันมายืนคู่กันกลางต่ำ2คนเนี่ยกลายเป็นว่าคราวนี้อังกฤษเก็บบอลได้น้อยลงเพราะว่าฟิลโฟเดนที่เดิมเนี่ยเขาก็จะต้องไป mark แค่โรดรี้มันกลายเป็นโดน mark 2นะครับตรงกลางเนี่ย ทางฝ้าของสเปนก็ drop อัลบาโร โมราต้าลงต่ำมาอีกคนทำให้คราวนี้กลางอังกฤษที่มีอยู่3คน นะครับต่อให้พยายามที่จะเอา คนอื่นเข้ามาช่วยเนี่ยพื้นที่ตรงกลางสเปนกินหมดมันก็เลยทำให้อังกฤษเก็บบอลได้น้อยลงนะครับแล้วก็การ จ่ายบอลขึ้นหน้าของสเปนเนี่ยมันก็เห็นช่องว่างในแผงเกมรับของอังกฤษ ข้างบนดันขึ้นนะครับแต่ว่าหลังกับกลางเนี่ยมันก็ไม่ support กันมันไม่เอื้อกันทำให้สุดท้ายการจ่ายบอลของสเปนปุ้ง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 เนี่ย นะบอลจากข้างหลังมาถึงกาบาคาวกาบาคาวจ่ายยามาปุ๊บนะครับชอยืนห่างนิดเดียว กลายเป็นพื้นที่เป็นช่องที่ยามาพลิกบอลเข้าไปแล้วก็ไหลให้นิโก้วิลเลียมส์ในจังหวะที่เอาตรงๆผู้เล่นอังกฤษก็กลัวเกรงการวิ่งหลอกของผู้เล่นสเปนเหมือนกัน มาร์เกฮีต้องวิ่งไล่ตามโมราต้า นะครับที่วิ่งสอดหลอกเข้าไปข้างในแต่จอห์นสโตนก็วิ่งตาม โมราต้าเหมือนกันอันนี้คือจุดที่งงมากเพราะว่า มันกลายเป็นว่าสโตนกับเกฮีเหมือนอาจจะไม่ได้สื่อสารกันนะครับ มันตามคนเดียวกัน ส่วนแดเนียลโมก็สามารถดึงคายวอลเกอร์ออกไปได้ และนั่นก็เป็นเหตุผลให้จังหวะสุดท้ายเนี่ยนิโก้วิลเลียมส์ไม่มีใครคุมแล้วก็ยิงเข้าไปได้ หลังจากนั้นก็เป็นเกมที่สเปนเขาครองบอลเหนือก็แทบจะหมดเซาเกตก็ หลังชนฝาเหมือนกัน ก็เลยต้องใช้บอล direct ด้วยการ ถอดคอบบี้เมนูออก แล้วก็เติมตัวรุกอย่างโคพาเมอร์ลงมา ผมเห็นภาพชัดเลยว่ากล้องจับไปที่จอร์แดนพิกฟอร์ด พิกฟอร์ดพยายามจะแบบสื่อสารกับตัวข้างบนมาก เออขึ้นไปเลยเดี๋ยวกูจ่ายบอลยาวให้ แล้วสุดท้ายก็พยายามหาจังหวะจากตรงนั้นได้มากขึ้น แล้วก็จังหวะบอลโต้กลับครับ ไม่กี่จังหวะ จูดเก็บบอลได้ นะครับ ไหลกลับมาให้โคพาเมอร์ยิงเป็น1-1 แต่สุดท้ายอ่ะอังกฤษก็ดูกล้าๆกลัวๆนะครับ มันมีช่วงที่พวกเขาจะเก็บโมเมนตัมตัวเอง แล้วก็จะแซงนำได้ คือถ้าคุณจะเป็นแชมป์แล้วคุณจะล้มสเปน คุณก็ต้องใจใหญ่พอ แต่สุดท้ายคุณก็กล้าๆกลัวๆ ใช้ปีกขึ้นมาบุกแค่ตัวเดียว แทนที่คุณจะเอาแบ็คขึ้นมาช่วย นะครับ กลางมันก็ไม่กล้าดันขึ้นสุด balance ในช่วงท้ายเกมก็ไม่มี เพราะว่าคุณเปลี่ยนเมนูออกไปแล้ว แล้วคุณใช้พาวเมอร์ พาวเมอร์ยังไงก็เป็นตัวรุกใช่ป่ะเบน แล้วมันก็เท่ากับว่า <laughs> คุณมีตัวรับคือเดคลันไรซ์แค่ตัวเดียว นะครับ แล้วสเปนเขาก็เห็นจุดอ่อนตรงเนี้ย หนึ่งแรงก็หมดสองคือ balance ก็ไม่มีด้านขวาเนี่ย ไคลวอลเกอร์ไม่ไหวแล้วนะครับ สภาพร่างกายมันหมดอ่ะ บูกาโยซาก้าก็ลงมาไม่ทัน ก็เรียบร้อยด้วยประการฉะนี้